สวัสดีครับ ผมพัทแอดมินเพจ KP Katana นะครับ วันนี้พัทก็จะมารีวิวดาบพรีเมียมอีกตัวหนึ่งของเรานะครับผมเป็นทรง Unokubi Zukuri นะครับ ซึ่งเดี๋ยวพัทจะให้ดูกันนะฮะ ซึ่ง ฝักดาบนะครับจะเป็นสีดำผิวส้มแบบนี้นะครับผม นะฮะ ซาจิโอสีดำนะครับผม พันด้วย Battle Wrap นะครับด้ามจับนะฮะ แล้วก็หนังกระเบนแท้สีดำนะครับผม นี่นะครับ fitting เป็นอัลลอยครับ เข้าชุดกันหมดเลยนะครับผม นะฮะมาดูใบดาบกัน เป็นทรง Unokubi Zukuri นะครับ นี่เครื่องร่องเลื่อนนะครับผม แบบนี้นะฮะ เหมือนมีการขัดขุ่นมาด้วยนะครับผมใบดาบ นะอันนี้ยังไม่ได้ชโลม อันนี้ชโลมน้ำมันแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้เช็ดน้ำมันออกนะฮะ ก็ทรงก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่ฮะ ราคา อยู่ที่ประมาณ เริ่มต้น 5,000 บาทครับผม ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจก็สามารถ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ทางร้านเรายินดีให้บริการครับผม ครับ วันนี้พัดขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ